สวัสดีครับ ผมนกชัชวาลหนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรณ์คนสวยๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำปลาตัวนี้กันนะครับ ปลาตัวนี้เลือดกาแล็กซี่มุกทอง 75% สตาร์เทล 25% โดยผมได้ปลาพ่อแม่เจ้าตัวเนี้ยมาจากบ้านพี่เก่งอดิรัตน์แนบเนียน ผมได้เอามาทำกลายเป็นชั้นเอา ผมจะพัฒนาให้เป็นกาแล็กซี่มุกทอง ให้มีเครื่องที่ใหญ่ขึ้น ในคอกมีลอกเป็นกาแล็กซี่มุกทอง ลอกเป็นสตาร์เทลที่เคลือบทั้งตัว และลอกเป็นกาแล็กซี่มุกทองที่เครื่องเป็นสตาร์เทล ยังไงก็ฝากช่อง All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรณ์คนสวยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อ้อ อย่าลืม ครบ 100 Subscribe ทางทีมงานเราแจกปลาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เราจะแจกปลาฟรี เพิ่มไปเรื่อยๆ 100 ไลค์ 1 ตัว 200 ไลค์ 2 ตัว และจะมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายเลย อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ